โอ้ย ฟังสองคนทุกข์กัน
ฮะ
สองคนเถียงกัน
มื้อนั้นนั่นบ่ เป็นหยัง เออ หยังล่ะ โอ้ย ว่าได้ไฟใหม่
ฮังมันไข่ ฮังบ่ไข่บ่เอา อย่าบอก อย่าบอก
เออ อย่าบอก
ฮังมันไข่บ่ได้ฮัง
มาเบิ่งเด้อ เบิ่งพ่อใหญ่บ้านดาวเทียมแกงปลาเนี่ย เต้นอีกแล้ว
โอ้ย พี่น้อง เบิ่งเต้นเบิ่งเลยมา
พ่อใหญ่บ้านดาวเทียม
แล้วน้ำล้าง นี่ แกงกินกลางเว็นพี่น้องเอ้ย
เอาปลาบูใส่ก่อนมันจึง
แซ่บ
ๆ มาถิ่มใส่ไปยัง มาถิ่มใส่
ปลาบู แซ่บโลด
ดูดี
ๆ เอ้ย เอเลี่ยนศิลป์พี่น้องเอ้ย นี่
นี่มื้อนี้แหละแกงปลาหลาย
สามหุบ เสื้อเขียวๆ นี่บ่ได้เลี้ยงหลานบ่ ลูกสาวเพิ่นว่านี่ <laughs> เสื้อเขียวๆ นี่บ่เลี้ยงหลานบ่เพิ่นว่า บ่เลี้ยงหลานเลยเนาะเพิ่นว่า หาตึกแหเพิ่นว่า ก็เลยว่ามันฮ้อนเลยว่า โอ้ย อย่าไปวีเด้อ แซ่บบ่พ่อใหญ่บ้าน
แน่ กูว่าแล้ว บ่คือเก่าแล้วบัดนี้ บ่ติดเลย บ่คือเก่า ว่าปลาขาวตาขาวกินได้
แซ่บบ่พ่อใหญ่
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
และมาดูดู
โอ้ย อย่ามาเด้อ บ่ดูนะ
ก่อนพี่เจ้าหม่อมใจยนต์ หัสดี ฟังผลของนางจักหน่อย บ่ให้ตีเด้อละแม่นให้ต่อยละประมาทจากหู เฮามาเว้า นั่นละเฮามาหาประตูหรือว่าทางออก สิขึ้นศาล ขึ้นศอกน้องว่าเศร้าเศร้าสิหาเงินให้เขาละทนายซื่อๆ หม่อมใจยนต์ เศร้าฮือฟังเหตุฟังผล นางกะฮักเด้อละแม่นสองคนจังขอพาหมาก สิสู้กันเด้อละแม่นให้ยากถึงศาลถึงลงมันก็เลยสิโยงไปเป็นเรื่องใหญ่นั่น